สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Rebel Inc นะครับ กับไอแมปด่านที่ห้านี้ กับตัว Smoker พ่อค้าตลาดมืด ในโหมดปานกลาง Advisor ผมจะใช้ตามนี้ Pilot อาจดูแปลกๆนิดๆแต่ผมจะเอามา ปฏิบัติการ Last City ตั้งฐาน เปิดแมปหนึ่งคนหนึ่งสภา เพิ่มระดับการศึกษา จากนั้นก็รอเวลาครับ เหมือนตอนที่ผ่านมา เอาเพิ่มการช่วยเหลือจากต่างชาติกับกฎหมายด้วย มีใครต้องการอะไรไหมต้องการการสื่อสาร Fooding only มุกมันมากันแล้ว ว่างงาน ในเขตชนบท ส่งทหารไป รวมถึงแอร์สไตร์ว่างงานเขตเมือง เมืองนี้คนเกลียดเยอะมาก เฮ้ย อะไรนะเนี่ย โอเค ลดย้อนเวลาการฝึกกับขายคลังแสงออกไปซะ เพื่อได้เงินมาระดับหนึ่ง ฝึกทหารอีกกอง Anti Corruption Anti Corruption ของตัวละครตัวนี้มันจะแพงกว่าชาวบ้านนิดนึงเพราะตัวแม่ง Corruption ง่ายมาก Museum จัดไป ความสามารถตัวนี้หลอดเขียว support ยิ่งเยอะ ยิ่งคอร์รัปชันยิ่งสูง เหมือนประเทศสักประเทศหนึ่งเนอะ ประเทศเราเปล่าเนาะ เฮ้ย อะไรเนี่ย โอ๊ย อุ้ยลืมดู เอาการสื่อสารกับการแพทย์เข้าไปเสริม แอบสไตล์โดนบริสุทธิ์ปิดข่าว เสียสามชื่อเสียง เวรกรรม ข่าวไม่สำเร็จ ฝึกทหารเพิ่ม อีกละ ขอโทษจ้า ไม่ไหวแล้วเฮ้ย โอเวอร์วิว คอร์รัปชันเพิ่มขึ้นมาแล้ว ฝึกทหารเพิ่ม อะไรวะเนี่ย ปฏิเสธแล้วกัน โปรแกรมอะไร โอ้ย มันเข้าไปยึดเมืองชนบทแล้ว ไอ้ตรงนี้ก็เปิดแมปช้าเหลือเกิน โอเคได้แล้ว ต่อไปปกป้องประชาชน ไม่ใช่ทุบตีประชาชนเหมือนข่าว ล้อเล่น คอร์รัปชัน แอนตี้คอร์รัปชันเพิ่ม สองขั้น พร้อมกับประกาศลำโพง และมีใครต้องการอะไรอีกหรือเปล่า ไม่มี ปิดล้อม ข้างๆเมืองหลวงนี่แหละ พวกเขาจะกลับแล้ว อ่ะ ให้กลับปะ แอสไตล์โดน ปิดข่าว เกิดแผ่นดินไหวในอัลฟาเซรา เราช่วยเหลือเจ็ดเหรียญ แอสไตล์บอกเกินลิกซ์ดู จังหวะนี้มีคนต้องการน้ำเขียนภูเขา ให้ไปให้เข็ม ให้โปลิโอแถมด้วย เคาน์เตอร์สไตล์ซะ อย่ามาสนับสนุนต่างประเทศ อย่าขายเอเคสิครับ ลูกพี่ ลูกพี่ กองทัพแดง โอ้ คอร์รัปชัน จ่ายนี่ก่อนแล้วกัน ความสามารถพิเศษของมัน ทำให้คอร์รัปชันลดลงอย่างกระทันหัน แต่สักพักมันจะกลับมา จากพวกคอร์รัปชันส่วนหนึ่ง แต่มันก็คอร์รัปชันกันหมดนั่นแหละ รัฐบาลชุดนี้ จ่ายเงินให้ทหารเพิ่ม ตลาด ฝึกงาน ถนนด้วย อย่าพึ่งเงินเฟ้อ ส่วนช่วงนี้มึงกลับได้ เจรจาสันติภาพเหรอ No กูไม่ตอบจดหมายมึง โอเค ค่อยๆยึดเขตทางเหนือได้แล้ว เพิ่มความถี่ของ Air Strike รวมถึงไอ้นี่จะจัดตั้งบริษัททหาร สวย ต่อไปฟุตบอล ผมพูดตามตรงเป็นคนไม่ค่อยสนฟุตบอลเท่าไหร่ ไม่ละกัน อ่า Time to talk อ่ะ เจรจาสันติภาพเริ่มต้นขึ้นได้ แบน พวกเองไปช่วยงานซะ แล้วก็เป็นมิตรกับประชาชนด้วย พันเด็ก โอ้โห เอ้า อะไรวะเนี่ย ข้อความขึ้น แล้วก็มันมาจากไหนกันต้องการพยาบาล อัพขั้นสุดเลย สามขั้น ออกไปให้หมดระบบ เฮลท์แคร์ต่างๆ ให้กระจายถึงประชาชนในภูเขา พวกมันต้องขอโทษ มีผู้อพยพเข้ามาให้พื้นที่เขาไป Counter Strike ซะ มันถึงเวลาที่จะต้องสร้างสถานทูตแล้ว แล้วก็เพิ่มสถานีตำรวจ อะไร ไปช่วยงานเขตภูเขาซะ อันนี้อัพไว้ตั้งแต่ต้นเกมแต่ไม่ได้ใช้ อัพ เอาทิสเขตภูเขา จะได้ทำงานเร็วขึ้น เอาเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เมืองนี้มันคนเกลียดเยอะด้วย พวกต่อต้านรัฐบาล แหวนสไตล์อ่ะขอโทษ มึงอยู่ต่อก่อน แล้วไปช่วย ไปตรงนี้ดีกว่า ต้องอัพไฮเวย์ละ แล้วก็อัพถนนลูกรังด้วย เงินเฟ้อ airstrike โดนในมืออีกละ แล้ว support เลยรัวๆ downplay ดีกว่า คอร์รัปชัน ทหารรับจ้างสองกองมาเดี๋ยวนี้ Keep up rule Reject Del เพิ่มมาสิบหน่วยสวย อีกละ downplay ครั้ง อ่ะขอโทษจ่ายหนึ่งเหรียญ เรา support เลยรู้ๆอ่ะ คนเกลียดห้าพันคน ไอ้พวกขาย เอ เค อ่ะหยุดได้ไหม อย่าขาย เอ เค สี่สิบเจ็ด มาขาย เอ็ม สิบหก ดีกว่า ไอ้ล้อเล่น ไอ้ตอนขายคลังแสงไปนี่ขายอะไรวะ ประเทศเล็กๆงี้มีอะไรให้ขายด้วยเหรอ แอร์สไตล์อีกละ ดาวต้อง downplay คอร์รัปชัน คอร์รัปชัน สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ดีที่เอา perk สารวัตรทหารมา พวกมึงลดจำนวนดิจ่ายสินบนให้พวกมัน ว่ามึงหยุดสักที อะไรวะเนี่ย กูต้องเสียของทหารเหรอ ยอมเสียชื่อเสียงดีกว่า จริงรอเวลาก็ได้ downplay คอร์รัปชันเพิ่มขึ้น ลดลง ทหารเดินที่เร็วขึ้น เพิ่มความแม่นของ airstrike ถ้าอัพความหนักระเบิดหนัก มันจะเพิ่มโอกาส อย่าดีกว่า จัดการกองนี้ก่อน Keep rule Reject Del เราจะชนะแบบไม่เจรจาสันติภาพ เขตภูเขานี่เยอะจริงๆนะครับอันนี้แป๊บ มันจะได้กระจายไปที่ภูเขาได้ ครับความหนักของ airstrike เพิ่มอาวุธยุทโธปกรณ์เข้ากลับมาในคลังอีกครั้ง ยึดเขตภูเขาได้ส่วนหนึ่งแล้ว แล้วมันมาจากไหนกันเยอะแยะวะเนี่ย ปิดข่าว มัน summon กันไม่หยุดเลยเว้ย นี่ขนาดจ่ายสินบนไปแล้วเนี่ย คลิปรู เพิ่มกองกำลังทหาร คอร์รัปชัน คอร์รัปชัน หกเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ปัญหา โอ้ยจะกลับกันหมดเลย Reject Del เอาตรงกลางแล้วกัน พวกเองอยู่ต่อ พวกเองอยู่ต่อ New Air Force จัดไป สิบสี่ เหรียญ ต้องไล่ต่อไปทางนู้น ไปทางตะวันออกเฉียงเหนือ ปิดล้อม สวย สวย โนเนชลิตี้บ้าง คืนภาษีให้ประชาชน ไม่ใช่เอาแต่กิน กลืนกินและโกงกิน เหมือนรัฐบาลสักชุดหนึ่ง คลิปนี้กูจะบินไหมเนี่ย ไอ้กองนี้มึงกลับได้ ประชาชนในเมืองนี้คนเกลียดเท่าไหร่ สามพันกว่า Reject Del ต้องปะทะด้วยความรุนแรง ครับนี่เข้าไป ย้ายตำแหน่ง อันนี้คนเกลียดค่อยๆลด ต้องการอะไร คนอพยพแตกตัว ให้พื้นที่ แม้มันจะมีโอกาสประชาชนเกลียดแต่ไม่เป็นไร เราทำเพื่อชื่อเสียงต่างต่างประเทศ อันนี้อัพเต็มที่แล้ว อัพอันนี้ไป เพิ่มความปลอดภัย Security Donate Charity คืนภาษี Corruption จ่ายราคาเต็มสิครับ รออะไร โรงพยาบาลใหม่จัดไป เพื่อสาธารณสุขสดดิบของประชาชนที่ยั่งยืน เจรจากันดีๆ ตรงนี้มึงได้อย่างเนี่ยเมื่อไหร่จะสำเร็จ ต้องการคน support หนึ่งร้อยยี่สิบสามคน สวย จ่ายเต็มที่ไปเลย Full Election ยึดตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าใครหลงเข้ามาดูก็กดซับให้ผมหน่อยนะครับ